มิตรภาพการท่องเที่ยวของชาวออสเตรเลียวันนี้เป็นอีกวันที่พวกเรามาพักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในแมคไกแล้วก็ได้ลงมาทานอาหารเช้าที่นี่ก็มีสองคนผัวเมียเขามาคุยด้วยก็คือเราหมายถึงว่าเรามาอยู่ที่นี่นี่เราก็จะได้รับมิตรภาพดีๆจากผู้คนที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน Well, same, same with us. Yeah, we used to drive right through to here. Yeah, or well, they wouldn't have bothered me like it. <laughs> we stopped in Rocky on the way up. oh yeah. Last night and up here uh, yesterday, we all went out to dinner to the Bowers yeah. Club last night. Yeah. Here, to, here now. Yeah. Kick that mobile. Yeah. Yeah. You, up you up still drive we'll the, the car. <laughs> he still drives the car. He still the car? Yes, yeah. he oh, still drives the car. Oh, yeah. very he won't good. let me drive it. He's gonna drive. Oh kills <laughs> me how old, how old are you? He's eighty-six now. Oh, look, very strong. Yes, look very strong. Look very good. You, yes. eh? you, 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 you got to get. You got to oh. get. a, get a, med get a uh, medical certificate every year to drive. Yep. Yep. He's oh. been a very good driver all his life. Ah, oh, it is. Mm. Well, there's one thing wow. I noticed. When that eighty-year-old woman had an accident in Melbourne. You're saying old people, and I thought mm. if they hit on accidents. In offences, the minimum driving age should be twenty-seven, because yeah. mo most accidents and offences are caused by people about eighteen to about twenty-five. That's right. That's right. Mm. Yeah. Mm -hmm. Well, I I have driven to Melbourne twice, yeah. and I've driven to Cairns two yeah. or three times. Yeah. Mm, Dive the car. Anyway. Yeah. Mm -hmm. oh. right? yeah mm. Okay. This smoke's coming right around our place. Yeah. Oh. พวกเราลงมาทานอาหารเช้าที่นี่ทางโรงแรมก็ได้เตรียมอาหารเช้าแบบเป็นซีเรียลใส่นมหรือว่าพวกขนมปังไว้ให้พวกเรามันก็ทานง่ายดีแล้วเราก็ได้พบกันกับเพื่อนร่วมเดินทางแต่มากันคนละคันนะคะเขาก็มาต่างหากโดยที่ว่าพวกเราก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลย มิตรภาพแห่งการเดินทางก็เกิดขึ้นได้เสมอเพราะว่าเราก็เห็นว่าฝรั่งชาวออสเตรเลียนี่ก็มีนิสัยใจคอที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ชอบทักทายอย่างน้อยๆพอเห็นหน้ากันเขาก็จะยิ้มให้เราแล้วก็พูดคำว่า Good Morning หรือว่า굿อั Afternoon ก็แล้วแต่เวลาไหนที่เจอกันแต่ร ครอบครัวของคุณตาคุณยายก็จะประกอบไปด้วยลูกเต้าเราเลนจยาจำนวนมากนะคะที่เราให้เห็นด้านหลังนั้นนะคะก็คือครอบครัวของคุณตาคุณยายนั้นนะคะแกบอกกับพวกเราว่ามีลันหลานทั้งหมดสี่คนแล้วก็พ่อแม่ของเขาอีกอย่างนี้วันนี้ก็เลยนัดหมายกันมาเที่ยวแต่พวกเขาก็ไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันกับคุณตาคุณยายอยู่กันคนลหลังแต่ก็นัดกันมาเที่ยวที่ ที่นี่นะคะที่เมืองแคนแล้วก็กําลังจะกลับไปที่อยู่ที่เดียวกันกันกบเราเลยนะคะก็คืออยู่ที่บริสเบนหลังจากกินอิ่มนอนหลับแล้วอุ้ยไม่ใช่ไม่นอนนะคะหลังจากกินอิ่มแล้วพ่อใหญ่ฝรั่งก็ดีใจหัวเราะร่วนเลย we want we want to say that you fat because I feed you a lot you feed me too u uh h huh. yes I am f because Because you feed me too much. <laughs> <laughs> Before we leave together, you're you fat or you're thin? I'm thin. I'm skinny. <laughs> That's what you get no, no. Because <laughs> I eat the wrong food. <laughs> right, <okay. laughs> My grandchildren live in Perth. I'll oh. save them. <laughs> uh, she's got a sister. Wrong. oh, don't now, Crackron. Oh, live the yeah. yeah. They Perth in in they as live ตอนนี้ก็ได้เวลาที่พวกเราจะเดินทางต่อไปที่บันเดอร์เบิร์กเพราะว่าออกจากแมคไคร์เราจะไปกันที่บันเดอร์เบิร์กที่จะนอนพักคืนที่สองที่นั่นระยะทางจากแมคไคร์ไปบันเดอร์เบิร์กก็ ระยะทาง650กิโลเมตรซึ่งเป็นระยะทางที่ค่อนข้างไกลแต่เมื่อเราเปรียบเทียบกับวันที่หนึ่งแล้ววันที่หนึ่งนี้เราขับรถทั้งหมด750กิโลเมตรซึ่งมันก็ไกลกว่าวันที่สอง ร้อยกว่ากิโลซึ่งเราเองก็ถือว่าการขับรถที่นี่เราก็ถือว่ามันไม่ไกลนะแต่ถ้าเราอยู่เมืองไทยถ้าบอกว่าให้ขับรถไปกรุงเทพนี่เราก็คงไม่กล้าขับเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่เก่งด้านการขับรถแล้วเราก็ไม่ชอบการขับรถแต่พอมาอยู่ที่นี่นี่เราขับจนชินนะคะแล้วเราก็ชอบมากเพราะว่า มันรู้สึกว่ามันได้ท่องเที่ยวไปในตัวแล้วก็ความรู้สึกของเราก็คือขับรถที่นี่นี่มีความปลอดภัยเพราะว่าแต่ละคนคนขับแต่ละคนเขาก็ไม่ถ้าพูดง่ายๆก็คือไม่สวดลวดเนาะถ้าเป็นบ้านเราบางทีรถมอเตอร์ไซค์ก็แค่แลดมาจากที่ไหนไม่รู้มันก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆ่ายนะคะแต่ถ้าขับรถอยู่ที่นี่ก็ถือว่ามีความปลอดภัยสูง เราก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศสองข้างทางที่สวยงามอย่างยิ่งเพราะว่าวันนี้เนี่ยบรรยากาศหรือว่าอากาศก็ดีมากท้องฟ้าแจ่มใสที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมเราเองได้เห็นขบวนรถถังรถทหารของของออสเตรเลียแล้วเราก็ว่าเออเราตื่นตาตื่นใจกับการที่เราได้เห็นขบวนรถถังรถ รถรถอาร์มี่รถทหารของออสเตรเลียนะคะแต่ไม่ได้ถ่ายทํามานะคะแต่บางช่วงบางตอนเราก็เห็นพวกรถทหารรถอะไรผ่านเนี่ยผ่านอยู่สองช่วงด้วยกันพวกเราก็ตัวเราเองนะ่ะตื่นเต้นและที่สําคัญนะคะมองไปท้องฟ้านี่ก็ได้เห็นเครื่องบินของเขาเหมือนเครื่องบินคือพ่อใหญ่ฝรั่งบอกว่าตอนนี้เขาก็ เป็นเครื่องบินลบอะไรอย่างนี้ที่อยู่บนท้องฟ้าบินคู่ขนานกันไปแล้วก็มองทั้งขับรถก็มองไปด้วยเราก็ว่ามันสวยงามดีที่ว่าสวยงามดีอ๋อมันไม่ใช่เครื่องบินนะคะพูดผิดมันเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ว่าสวยงามดีมันก็คือมันมันบินแบบบินคู่กันไปแล้วบินแบบลดหลั่นแบบระดับเท่าๆกันไปแบบเหมือนเหมือนเขาบินแบบ ติดตามกันไปมองดูแล้วมันก็สวยงามทั้งมันมีภูเขาอยู่อยู่ด้านล่างของเครื่องบินอย่างนี้เรามองดูแล้วเราก็ว่าบรรยากาศของของภูมิทัศน์ที่นี่แล้วมีเครื่องบินมีมีพวกภูเขามีป่ากว้างให้เราดูนี่เราก็ว่ามันสวยงามมากเราก็นึกถึงภาพวาด จิตกรที่เขาวาดภาพทิวทัศน์ได้อย่างสวยงามเรานึกถึงบรรยากาศนั้นเลยแต่มันเป็นบรรยากาศที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าจริงๆว่ามันสวยงามแล้วบางที่นี่เราก็จะเห็นว่ามันมีมันมีแม่น้ํามันมีลําคลองอะไรอย่างนี้มันก็ทําให้เราเห็นความสวยงามของสภาพแวดล้อมของที่นี่มาจอดแวะ เติมน้ำมันที่นี่นะคะเราเดินทางมา200กิโลเมตรแล้วเราก็เลยมาจอแวะเติมน้ำมันที่นี่แล้วก็เข้าห้องน้ำห้องข้าวก,กันนะคะ จะได้บรรยากาศแบบนี้นะคะที่เรามาไเนฮะหรือว่าไม่มียอไอศครีมมาแวะเติมน้ำมันแล้วก็ซื้อของกินขบเคี้ยวเป็นไอศครีมหรือว่าพวกโปเทโตทชิปอย่างนี้นะคะเราก็มาซื้อแล้วก็จะนั่งพักนิดนึงนะคะนั่งพักนิดหน่อยก่อน นี่นะคะสถานที่พวกเรามาแวะเติมน้ำมันนะคะก็อยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะจอดรถให้มันเป็นที่เป็นทางแล้วเราก็จะทานของขบเคี้ยวนิดนึงนะคะ เรามาเห็นวิวตรงนี้ตรงที่เราจอดเติมน้ำมันอ่ะมันสวยงามนะคะเราก็เลยบอกพ่อบ้านว่าบอกพ่อใหญ่ฝรั่งว่าฉันอยากจะเดินมาถ่ายรูปแถวนี้จังเลยอุยอ้ยอุ้ย what what is this oh come to this side oh I see the the cows มองเห็นเน่ยวัวตัวสีแดงๆเต็มเลยนะคะโน่น โอ้ยได้มาเห็นฟาร์มวัวที่แบบใกล้ชิดน,นะคะเพราะว่าตามปกติเราก็จะขับรถผ่านอย่างเดียวเนาะอันนี้มาเห็นฟาร์มวัวโอ้โหเยอะมากอือฮึเยอะโอ้ really nice ตอนนี้เรามาเห็นฟาร์มวัวที่แบบสุดลูกหูลูกตาน,นะคะฝั่งน้้นก็มีนะคะดีใจมากนะคะที่มาเห็นฟาร์มวัวแบบได้ใกล้ชิดอย่างนี้เพราะว่าออตามปกติก็จะแบบขับรถผ่านนะคะอันนี้เราจอดแวะเราก็เลยมาเห็นนะคะเดี๋ยวจะถ่ายรูปกับพ่อใหญ่ฝลั่งเงือ รัวร้วรั้วรอบขอบชิดอย่างนี้นะคะเขาทำฟาร์มวัวแบบให้มันสวยงาม Oh it's not good I have to your face Yes มาแวะตรงนี้นะคะดีใจมากที่มาเห็นฟาร์มวัวแบบสุดลูกหูลูกตานะคะตอนนี้ก็มีความลื่นลมยินดีนะคะที่มาเห็นสถานที่มันสวยงามเนาะขอขอพระคุณทุกการรับฟังรับชมนะคะ s e you later. Bye ีอูเล g เธอ b ูดบายบายอย่าลืมกดติดตามกันนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งท่านที่กดติดตามพวกเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะยายสีมีเรื่องเล่า